มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ก้อยหมูเด้อพี่น้องเด้อก้อยหมูลอยเลือดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนื้องัวบ่ได้ไปซื้อเอากินลาบหมูลาบก้อยหมูนะพี่น้องลอยเลือดนะพี่น้องเนาะ กับลวกผักแค่เอาเด้อพี่น้องเด้อ มามามาบัดนี้เดี๋ยวเฮ็ดก่อนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไป ตามไปครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกสิพาพี่น้องมากิน ลอยเลือดหมูพี่น้องก้อยหมู ลอยเลือดก้อยหมูพี่น้อง ใส่เลือดหลายๆสดน้ำโกกๆเลยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หั่นเอาเด้อหมูพี่น้องเอ้ย สันใน เนื้อสันในก้อยแซ่บๆสู่พี่น้องกิน <coughs> โอ้แดดพี่น้องเอ้ยเนาะมาจังไดเนาะแดดก็ได้เอาสร้างมันเถาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อที่หลายๆคนที่รอติดตามมาอย่างบ่าวแดกก็ติดตามมาจัง14 15มื้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อสันวันดีมันมากันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องบอกหรอกว่า มื้อหยัง บ่ต้องสืบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อารมณ์ดีแล้วมันหึมๆยังได้บุญในใจมึบๆมับๆอยู่เด้อบ่าวแดกมื้อนี้จึกเลขบ่มาแลงพี่น้อง ถ้าลุ้นกันเด้อมื้อแลงมื้อแลงนี่พี่น้องมาบัดนี้บ่หลายอย่าห่าง ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ ขอเติมน้ำยาก่อนขั้นแรก กินเนื้อกินดิบกินได้ก็ขอเติมน้ำยาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเป็นบ้านนอกบ้านนาก็นี่สิล่ะ ต้องมี แก้มีถอน ขออนุญาตคือเก่าล่ะครับ บ่กินหลายดอกพี่น้อง เอาจัก10 บาท ขออนุญาตบาทคำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่กินเหล้ากินยาก็ได้ เอาแดกกินบ่เป็นกระไสบ่กินข้าวแซ่บมันเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อ ยาดี บ่สิลอยเลือด กับลอยเลือดมันก็เข้ากัน มา มันคือหวานแต่มื้อนี้น้อง หวานกลมๆทำมันกินง่ายแต่มื้อนี้โอ้บ่อ้าบ่อื้อเลยมัน มาพี่น้องมาโอ้ยลืมบอกผักอีกแล้วคือเก่าล่ะ แค่เอาเด้อพี่น้องเด้อแค่เอาลวกแค่เอานี่นี่นี่ อันนี้ว่าไม่ให้เบิ่งแค่เอากับภาษาไทยกะอะไรนะ แค่หน้าบ่ แม่นบ่พี่น้องยางนาหรือหยังนี่แหละพี่น้องเอา ภาษาลาวกับ ผักแค่เอาดอกแค่เอาบ้านเฮากินกับลาบกับก้อยเข้ากันปัน เฮ้ยบ่ต้องพากดอกพี่น้องเอ้ย คนอีสานรู้ดีมาบัดนี้พี่น้องเด้อ ขอนำกัน ติ๊บเขาติ๊บเก่า กินเบิดนี่ก็ไปวัดทนตัวโอ้อยู่นี่ก็วัดเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องงับเข้ามาหากันบัดนี้ เมื่อใดก็มีแต่ว่าขยับเนาะมันต้องว่าขยับเนาะขยับเข้ามาหากันพี่น้องตูดเข้ามานะ เอ้ยซอยเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเอาหมูก็แซ่บคือกันแหละคืองัว มื้อนี้ขออนุญาตใส่ซอสน้ำเลยพี่น้องเด้อ สดน้ำสดเลือด ผมมีก้อยหมูอยู่แต่ว่าผมใส่ดีงัวน้ำพี่น้องเด้อ ดีพวกดีแท้งัวมันสิ ซ้ำก้อยงัวน่ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ ตัวก็งามแต่มื้อนี้แหม มื้อนี้วันอังคารเด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่ วันอังคารน่ะพิจารณาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเก่งดีๆเด้อ บ่าวแดกเพิ่นละเลขมื้อนี้อารมณ์ดีไหมพี่น้อง อารมณ์ดีเด้อเช้า ก้อยหมูขมอ่ำๆดีขนาดพี่น้อง ก็ว่าเผ็ดแล้วล่ะ เผ็ดอยู่แต่ว่าอยากกินแก้มให้เบิ่งบักพริก เฮ็ดอะไรก็กินบ่เบิดพี่น้องเฮ็ดพอดีกินบัดนี้ เฮ้เอาก็แซ่บ เอ้ามื้อใดก็ลืมบอกซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้อง อันกดไลค์กดแชร์แหมลืมอีกแล้วอ่ะมาบัดนี้เว้ากัน ให้มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกในเพียงเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าล่ะครับ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้ครับ จวดจวดพี่น้องจวด แซ่บคือเก่า คักโอ้ปั่นก้อยงัวพี่น้องมื้อนี้เนื้อมันก็งามเด้สันในหมู ผักแก้วเอามา ฝากที่มือพี่น้อง เข้าใจ แดดมากเลยนี่ คักพี่น้อง <coughs> พอเติมใหญ่ก่อนพี่น้องบ่ถึง เข้ากันคักเลยพี่น้องบัดนี้มื้อนี้แหม พอเติมน้ำใหญ่อีกครับรอบสอง สุดยอดสุดยอดนี่แหมลาบงัวลาบหมูแหม ก้อยหมูแหมรอยเลือดคือคักแต่ว่า รอบสองพี่น้องวิชาแก่กล้าแหละบ่ โอ้ย <coughs> เอาเมื่อกี้ <coughs> ก็บ่เป็นปานใด หมกแดง มะเขือ ป้อนครับพี่น้องเรื่องสดจริงๆ เรื่องสดเนี่ย มันนี่แม่ คักเลยพี่น้องเนื้อสันใน รอยเลือด ก็จะมาเติมอีก มันหลายแล้ว โอ้คักหลายพี่น้อง บ่ไปเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเลยมีแต่บ่าวแดกเฮ็ดเองพี่น้อง บ่ค่อยมักเพิ่นเฮ็ดบ่ดอก แล้วก็เฮ็ดเป็นแต่แนวเดียว ให้แม่นพวกผัดพวกแกงเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ผักนี่ขมน้ำดีขนาดพี่น้องหอมมันๆผักแคบแค่หน้า กระเทียม กินมาแล้วพี่น้องเด็ด บ่เบิด เอาครับน้อยนะพี่น้องเนาะอิ่มแล้ว ก้อยแม่คักกันมื้อนี้แม่ เอาครับน้อยนะพี่น้องเด้อบ่เบิดดอกมันหลายอยู่มันหลาย อิ่มแล้ว อิ่มเดี๋ยวฝืน ครับ เอ้า พ่อพี่น้อง โอ้ สุดยอดมื้อนี้แม่กินลาบแม่ ลาบหมูกะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ขอตั้งสติก่อนพี่น้อง <coughs> เอา พ่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่า อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าล่าล้างกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใหม่มื้อหน้าก็สิได้เฮ็ดสู่หมู่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะ มาคือเก่าล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจั่งใดมื้อนี้ก็ถืกเลขแล้วพี่น้อง ดีใจหุ่มๆ จั่งใดบ่มื้อนี้ โอ้ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ